อยากได้กันบอ2ตัวล่างรัฐบาลไทย ถ้าอยากได้พิมพ์ แล้วก็แชร์ค่ะ ถ้าอยากได้พิมพ์แล้วก็แชร์พี่ แชร์ก่อนพี่ยังไม่แชร์กดแชร์นะ ไม่ต้องห่วงยอดแชร์นะพี่นะ คือการกดแชร์ของเราเนี่ยเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งพี่ไม่ต้องคิดเลย ไม่ต้องเอาตังค์ไปทำบุญไม่ต้องอะไรแล้วทำบุญกับเจ๊กุ้งเนี่ย กดแชร์ออกไปคนละ2แชร์ทำบุญกับเจ๊ไม่พอทำบุญกับเพื่อนด้วย ให้เพื่อนมาเห็นแนวทางด้วยเพื่อนจะได้เอาแนวทางไปหาซื้อหาแทงลอตเตอรี่เนาะผู้ใดอักไว้ผู้เดียวแพงไว้ถ้าซื้อผู้เดียวรุ่นผู้เดียวพี่น้อง มันบ่เป็นแนวดีค่ะ กดแบ่งปันหมู่ออกไปกดแชร์ให้หมู่ฮักไผแพงไผแชร์ออกไปค่ะเจ้าอ่ะคุณพิชาแชร์แล้วขอบคุณค่ะ ผู้ใดแชร์แล้วเนี่ยเอาขอดูหน้าคนกดแชร์หน่อยสิ ขอดูหน้าคนที่กดแชร์ให้หน่อยสิใครยังไม่แชร์บ้างพี่น้องกดแชร์ออกไปหลายๆเด้อพี่น้องเด้อกดแชร์ออกไปอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างด้วยนะใครยังไม่เพิ่มเพื่อนรีบกดเลยนะมาทุกคนจ๋ามาแคป2ตัวล่างรัฐบาลไทยกันงวดนี้ว่า เขาให้อะไรมานะคะ อ่ะแคปเสร็จแล้วอย่าลืมพิมพ์คำว่าขอบคุณเด้อ อ่ะแคปค่ะทุกคนค่ะแคปเสร็จแล้วพิมพ์ขอบคุณดันขอบคุณขึ้นมา แคปเสร็จแล้วพิมพ์ขอบคุณดันขอบคุณขึ้นมาด่วนเลยใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์ขอบคุณดันขอบคุณขึ้นมาจ้าผู้ใดบ่ขอบคุณบ่ให้แนวทางเด้อให้ไปแล้วก็ขอให้บ่ถือกผู้ใดได้ไปแล้วขอบคุณดันขอบคุณขึ้นมาเลยแล้วถ้าจะให้ดีช่วยกันกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปให้ครบทุกคนกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปกดแชร์ออกไปค่ะกดแชร์ออกไปค่ะคนละ2แชร์3แชร์4แชร์5แชร์กดแชร์ออกไปเลยแบ่งปันให้เพื่อนนะคะแบ่งปันให้เพื่อนใครมีเพื่อนรักคนไหนชอบคนไหนแชร์ออกไปเลยทุกคนจ๋าแชร์ออกไปเลยนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องเก็บนะคะบ่ต้องเก็บไว้แชร์ออกไปหมู่เห็นค่ะทุกคนค่ะ